สวัสดีครับพี่ชาย Anan สวัสดีครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ชายสุดหล่อ ตอนนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าครับผมพี่ชาย ครับพี่ชายสุดหล่อ สวัสดีครับพี่สาวจู ขอบพระคุณหลายๆ ครับพี่สาวคนน่ารัก ขอบคุณทุกการรับชมครับผม จูครับผม ขอบคุณพี่ชายหล่อด้วยครับผม หล่อด้วยครับผม ไม่ค่อยมีสัญญาณนะผม ขอโทษด้วยครับ น่ารักไปหมดครับผม พี่สาวจูน่ารักครับผม สัญญาณไม่ค่อยดีครับ ขอโทษด้วยครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ พี่สาวจูคนน่ารักครับผม ลืมเปิดเสียงครับผม ขอโทษครับผม ลืมเปิด สวัสดีพี่สาวจู สวัสดีพี่ชาย ก็เลย ครับ ปิดเสียงเอง ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ลืมเปิด น่ารักไปหมด น่ารักเหลือน้อย สัญญาณไม่ค่อยดีครับผม ขอโทษด้วยครับ สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีแม่ติ๊ก สวัสดีพี่สาวจู สวัสดีพี่ชาย แล้วก็สวัสดีคุณสุกัญญาครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับผม สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีครับ ขอโทษครับผม เหลือเวลาอีกประมาณ 2 เดือนกว่าครับผม ก็จะถึงเวลาขุดมันสำปะหลังแล้วครับผม สวัสดีครับ คุณกอยใจ คุณกอยใจหัวเราะคำ สวัสดี ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ฝั่งนี้ครับ ปลูกข้าวโพดครับผม ข้าวโพดก็ปลูกครั้งที่ 2 แล้วครับ ข้าวโพดนี่ปีหนึ่งเขาปลูกได้สองรอบครับ มันสำปะหลังนี้ปีละครั้งครับผม พายุเข้าครับผม ต้นมันสำปะหลังก็เลยหัก หักหลายต้นเลยครับผม ลมแรงครับผม จนต้นไม้หักไปเยอะครับผม ต้นไม้ต้นมะม่วงหักไปหมดครับผม ฝนตกลมแรงพายุเข้าครับผม ฝั่งนั้นก็ปลูกข้าวโพดครับผม ในสวนมะม่วงครับผม เจ้าของเดียวกันกับข้าวโพดฝั่งโน้นครับ วันนี้จะเอาสองถังจะมาฉีดยาฆ่าหญ้ากับแฟน บังเอิญถังนี่มัน ถังถุงฉีดยานี่มันพังครับผม นี่ มันรั่ว มันเสีย ผมฉีดไม่ได้ แฟนเขาโดนยาฆ่าหญ้านี่ไม่ได้ แฟนถ้าโดนนี่เขาจะแพ้ เขาบอกหายใจไม่ออก ส่วนตัวผม บางทีก็พวกยาฆ่าหญ้านี่โดนมือ โดนตา โดนอะไรไปหมด กระเด็นโดน บางทีก็ฉีดๆ แล้วมันสายมันหลุด มันกระเด็นเข้าปาก <laughs> กระเด็นโดนหน้าก็มี อันนี้บอดี้การ์ดครับผม บอดี้การ์ดส่วนตัวสามตัวครับผม บอดี้การ์ดผมครับ บอดี้การ์ด วันไหนมาคนเดียวก็ต้องเอาบอดี้การ์ดมาด้วยครับผม นี่ พอมาคนเดียวมันก็เป็นคนกลัวผีครับผม มาคนเดียว โอ้โห อยู่แถวนี้ก็มันเงียบครับ อยู่ที่ไร่มันบรรยากาศมันเงียบครับผม คนกลัวผีก็คิดมากครับผม <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ขอบคุณคุณคลอยใจ แล้วก็คุณพี่สาวจู แล้วก็พี่ชายนะ ขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณท่านที่มารับชมย้อนหลังด้วยครับผม นี่ครับ ทำภารกิจครับผม คุณกอยใจ ขอบคุณหลายๆ ครับผม หมาน่ารักครับ ขอบคุณครับ ผมเป็นคนชอบสุนัขครับผม สุนัขมันดีครับผม มีประโยชน์เยอะ สุนัขมันช่วยเฝ้าบ้านเรา แล้วก็มันช่วยปกป้องเจ้าของได้ด้วย มันกันโจรขโมยของอะไรเงี้ยครับ เลี้ยงสุนัขดีที่สุดครับผม แต่ต้องระวังครับ เลี้ยงสุนัขบางทีก็มันไปกัดคนอื่น เราก็เสียเงินครับผม <laughs> ข้อดีมีข้อเสียครับผม แต่ผมชอบสุนัข สุนัขน่ารักครับผม สุนัขที่เกิดที่ประเทศไทยถือว่าโชคดีนะครับ เขาคุ้มครองครับผม ถ้าสุนัขเกิดที่ประเทศไทยนี่โชคดีจริงๆ ครับผม สวัสดีครับ ขออนุญาตลง